สวัสดีครับ นี่แมลงตัวประหลาดประหลาดมาให้ดูนะครับ คงเป็นพวกเพลี้ยกระโดดชนิดหนึ่งนะครับ ตัวมันออก ขาวๆครีมๆนะฮะ ไอ้สองเส้นข้างหลังนั้นนะฮะ ที่เหมือนหนวดยูนิคอร์นนะครับ มีสองเส้นเป็นเกลียวนะฮะม้วนเป็นเกลียวขึ้นไปข้างบนนะฮะนั่นนะฮะคือหางของมันนะครับ ข้างหน้าเห็นไหม มีขาทั้งหมด6ขานะฮะ เป็นแมลงนะฮะ แมลงก็มีขา6ขาพวกนี้ก็ เป็น แมลงที่ น่าจะดูดน้ำเลี้ยงจากพวกต้นพืชนะครับ อันนี้ผมเคยเห็นเป็นครั้งแรก ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าแมลงมันมีเป็น ล้านล้านชนิดเพราะฉะนั้น เรา ไม่สามารถจะเห็นได้ทุกชนิดอยู่แล้วหรอกครับแต่อันนี้ก็เป็นตัวที่ สวยแปลกประหลาดมาให้ดูกันนะครับนี่ฮะ เป็นแมลงตัวเล็กนิดเดียวแล้วครับเนี่ยฮะ หน้าตามันก็คล้ายๆกับ แมงมุมเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่แน่ใจนะครับมันเป็นแมงมุมหรือว่า ผมดูว่ามันน่าจะเป็นพวกเพลี้ยกระโดดซะมากกว่านะฮะ มันเคลื่อนที่ได้ แล้วมันกระโดดได้ไกลเป็นฟุตๆนะฮะสบายมากเลยนะ อันนี้ก็คงจะต้อง ถามพวก ที่รู้จักพวกแมลงนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญแมลงเขาน่าจะบอกได้ว่ามัน จริงๆแล้วมันคือตัวอะไรนะฮะ ผมเอง ไม่ค่อยรู้จักพวกนี้นะฮะ พยายามจะ เอาหน้าให้ดูมันชอบหันก้นให้ประจำเลยกับไอ้ตัวนี้ฮะ ไม่ค่อยให้ดูทางด้านหน้าฮะ เดิมทีเดียวมันอยู่ในป่าหญ้าแล้วผมก็ ย้ายมันมาที่ใบกล้วยมันจะได้ เห็นตัวได้ชัดๆขึ้นนะฮะอันนี้ดีมากแล้วฮะนี่ฮะ เห็นลักษณะได้ชัดขึ้นนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เห็นหน้ามันอยู่ดีแล้วเพราะว่าหน้ามัน จะมีขนตั้งขึ้น นะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปถามในห้อง ต้นไม้นะฮะแล้วก็ถ้าได้ความยังไง ก็จะเอามาอัปเดตข้อมูล ให้รู้จักอีกทีนะครับว่าตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ น่ารัก ตัวประหลาดนะฮะผมเรียกมันตัวประหลาดแต่จริงๆมันอาจจะไม่ประหลาดนะฮะ โอเคครับ นี่คือสิ่ง ในธรรมชาติที่เราอาจจะไม่ เคยเห็นไม่รู้จักมาก่อนนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในโลกนี้